เสน่ห์แบบไหนที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้คุณ บางคนคิดว่าความสวยความหล่อเป็นเสน่ห์ที่ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงคนหน้าตาดีก็คงไม่เหงา ความจริงแล้วคนที่ดึงดูดคนรอบข้างได้มากที่สุด คือคนที่ทำให้คนอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ไม่ต้องระวังตัวไม่ต้องพยายามมากไป และไม่ต้องคิดว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาชอบ เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ได้เกิดจากการแกล้งเป็นคนน่ารัก แต่มาจากการเป็นตัวเองแบบที่ใครเห็นก็รู้สึกปลอดภัย บางคนพูดไม่เก่งแต่ทุกครั้งที่ฟังกลับรู้สึกว่าใจเขากว้าง บางคนไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลา แต่ไม่เคยเอาพลังลบมาทิ้งใส่ใคร บางคนไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องแต่รับฟังจนอีกฝ่ายอยากเล่าทุกอย่าง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ และไม่ต้องอาศัยหน้าตา แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดขึ้นจากการทำให้คนที่เข้ามา รู้สึกว่าตัวเองมีค่า คนบางคนไม่ได้มีคำพูดหรูหรา แต่เวลาคุยกันเหมือนเขาฟังแม้แต่เสียงในใจเรา เขาไม่ตัดสินว่าเราดีหรือแย่ แต่ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นยังไง ก็ยังมีพื้นที่ให้เราอยู่เสมอ บางคนไม่ใช่คนที่ทำให้เราหัวเราะได้ทั้งวัน แต่เป็นคนที่แค่นั่งเงียบๆด้วยกัน ก็รู้สึกว่าโลกไม่ได้น่ากลัว เสน่ห์แบบนี้สร้างไม่ได้ในวันเดียว และไม่ได้เกิดจากการฝึกพูดให้ดูดี แต่เกิดจากความตั้งใจจริง ที่จะเห็นคนตรงหน้ามีความสุขในแบบของเขา โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนใคร และไม่ต้องแกล้งทำเป็นใคร เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ทำให้เรา อยากเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนไม่ได้พูดอะไรพิเศษ แต่แค่เขายิ้มให้ก็รู้สึกอยากคุยด้วยทั้งวัน ทำไมบางคนไม่ได้แต่งตัวโดดเด่น แต่เวลาเขาเดินเข้ามาในห้อง ทุกสายตากลับหันไปมอง เสน่ห์บางอย่างไม่เกี่ยวกับการทำตัวให้ดูน่าสนใจ แต่เกี่ยวกับการทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า การอยู่กับคุณมันสบายกว่าที่คิด บางคนชอบทำให้ตัวเองดูสมบูรณ์แบบ แต่เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ กลับเป็นเสน่ห์ของคนที่กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง กล้ายิ้มให้ความผิดพลาด กล้าขอโทษเวลาเผลอทำอะไรไม่ดี และกล้าเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ต้องเก่งไปทุกเรื่อง คนแบบนี้แหละที่อยู่ด้วยแล้วไม่รู้สึกกดดัน เพราะเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกต่ำกว่า เขาไม่ได้ทำให้เราต้องแข่งขัน แต่ทำให้เรารู้ว่า ต่อให้เรามีข้อเสียแค่ไหน ก็ยังมีคนที่พร้อมจะเข้าใจ เสน่ห์แบบนี้ไม่มีในหนังสือสอนบุคลิกภาพ และไม่มีในคอร์สพัฒนาตัวเองราคาแพง แต่มีอยู่ในตัวคนที่จริงใจกับตัวเองและจริงใจกับคนอื่น บางคนคิดว่าเสน่ห์คือการทำให้คนชอบ แต่ความจริงแล้ว เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือการทำให้คนรู้สึกว่า การอยู่ใกล้คุณ เขาไม่ต้องพยายามเป็นใคร และไม่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง เสน่ห์บางอย่างไม่ได้เปล่งออกมาจากคำพูด แต่เปล่งออกมาจากความรู้สึก เสน่ห์ของคนที่เข้าใจตัวเอง ยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง และไม่พยายามปกปิดสิ่งที่ตัวเองเป็น เสน่ห์แบบนี้เอง ที่ทำให้ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกปลอดภัย และอยากกลับมาเจออีกครั้ง เคยเจอไหม บางคนไม่ต้องพูดเก่ง แต่แค่เขาอยู่ตรงนั้น เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างปลอดภัย ไม่ใช่เพราะเขามีคำตอบให้ทุกปัญหา แต่เพราะเขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เรากำลังเผชิญโลกนี้เพียงลำพัง เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่เสน่ห์ที่สร้างด้วยการวางแผน แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดจากความจริงใจล้วนๆ เวลาคุณยิ้มออกไป คุณยิ้มเพราะอยากให้เขาสบายใจจริงๆ ไม่ใช่ยิ้มเพราะอยากให้เขาชอบ เวลาคุณถามว่าสบายดีไหม คุณอยากรู้คำตอบจริงๆ ไม่ใช่ถามเพื่อให้ดูเป็นคนใส่ใจ และเวลาคุณรับฟัง คุณฟังเพราะอยากเข้าใจเขาจริงๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอจะพูดของตัวเอง เสน่ห์ของความจริงใจ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนอยู่ใกล้แล้วไม่เหนื่อย เพราะเขาไม่ต้องเดา ว่าเราคิดอะไรอยู่ และไม่ต้องคอยระวัง ว่าเราจะแอบคิดอะไรลับหลัง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ จึงไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่คือความรู้สึกที่อีกฝ่ายรับได้ แม้เราจะไม่ได้พูดอะไรเลย บางคนเงียบแต่กลับน่าอยู่ใกล้ บางคนพูดเก่งแต่กลับไม่น่าไว้ใจ นั่นเป็นเพราะเสน่ห์ของคนเรา ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำด้วยความรู้สึกแบบไหน เสน่ห์ของคนจริงใจ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันปลอมได้ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความจริงใจจะส่งถึงกันเสมอ และเมื่อไหร่ที่ใครสักคนสัมผัสได้ ว่าเขาได้รับสิ่งนี้จากคุณ เขาจะอยากอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องมีใครบอก เพราะโลกทุกวันนี้ เต็มไปด้วยคนที่พยายามสร้างภาพ จนความจริงใจกลายเป็นของหายาก และเมื่อคุณเป็นหนึ่งในคนที่มีของสิ่งนี้ นั่นคือเสน่ห์ที่มีค่ามากกว่าหน้าตาหรือความเก่ง เป็นเสน่ห์ที่ไม่มีวันเสื่อม และเป็นเสน่ห์ที่ยิ่งใช้ ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรเลย แต่อยู่ที่การเป็นใครสักคน ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ทำให้คนอยู่ด้วยแล้ว ไม่ต้องใส่หน้ากาก บางคนมีเสน่ห์เพราะเขาไม่พยายามทำให้ใครรัก แต่เขาใช้เวลาทั้งหมด เพื่อเป็นตัวเองให้ดีที่สุด คนแบบนี้ไม่ได้ทำให้ทุกคนชอบ แต่คนที่ได้อยู่ใกล้ จะรู้สึกว่าเขามีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีการสร้างภาพ ไม่มีการทำตัวให้ดูดีเกินจริง ไม่มีการแกล้งเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง และนี่คือเสน่ห์ที่ลึกที่สุด เพราะเสน่ห์ของการเป็นตัวเอง คือเสน่ห์เดียวที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ บางคนมีเสน่ห์ เพราะเขากล้าหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเอง กล้ายอมรับว่าเคยล้ม และกล้าบอกว่าไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง คนที่จริงใจกับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง จะทำให้คนที่อยู่ด้วย กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองด้วย เพราะในโลกที่ใครๆก็อยากดูดี การได้เจอใครสักคนที่จริงใจ มันคือความสบายใจที่หาไม่ได้ง่ายๆ และความสบายใจนี่เอง คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ต้องแกล้งยิ้ม ไม่ต้องพูดดีเกินจริง ไม่ต้องพยายามทำคะแนน แค่เป็นคนธรรมดาที่อยู่ด้วยแล้วอุ่นใจ มีความผิดพลาดก็ไม่ซ้ำเติมกัน มีจุดอ่อนก็ไม่เอามาล้อ มีความทุกข์ก็รับฟัง และมีความสุขก็ยินดีด้วยจริงๆ คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีที่สุด ไม่ต้องมีเงินทองมากที่สุด แต่จะเป็นคนที่ใครๆอยากกลับมาเจอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน เพราะเสน่ห์ที่มาจากความจริงใจ ต่อให้เวลาผ่านไป มันก็ยังทำงานเสมอ และนั่นคือเสน่ห์เดียว ที่อยู่ใกล้แล้ว ไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีค่า ถ้าเคยสังเกต จะรู้ว่าคนที่มีเสน่ห์แบบดึงดูดที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ดูดีที่สุด แต่คือคนที่อยู่ใกล้แล้ว เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเองได้เต็มที่ ไม่ต้องพยายามทำให้ดูดี ไม่ต้องเลือกคำพูด ไม่ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ เพราะเขาไม่ได้อยากให้เราสมบูรณ์แบบ แต่เขาอยากให้เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีทั้งมุมแข็งแกร่งและมุมอ่อนแอได้เท่าๆกัน เสน่ห์แบบนี้ คือเสน่ห์ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษ บางคนเจอกันครั้งแรกก็อยากเจออีก บางคนไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้ใครๆรู้สึกว่า การได้อยู่ใกล้เขา เหมือนได้พักใจ คนแบบนี้มีเสน่ห์ เพราะเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร เขาไม่แข่งกับใคร ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร และไม่เคยทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย เพราะเขารู้ว่า เสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนชอบ แต่คือการทำให้คนอยู่ใกล้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีค่า บางคนคิดว่าเสน่ห์คือการสร้างภาพลักษณ์ แต่คนที่มีเสน่ห์จริง ๆ คือคนที่ไม่ต้องสร้างอะไรเลย แค่เป็นตัวเองแบบเต็มที่ และยอมรับคนอื่นแบบเต็มใจ คนที่ไม่ตัดสินใครง่ายๆ ไม่รีบสรุปว่าใครดีหรือไม่ดี และไม่เอามาตรฐานตัวเองไปตัดสินชีวิตใคร คือคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่แล้วสบายใจ ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องคอยอ่านใจ และไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเอาไปพูดลับหลัง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ จึงไม่ได้อยู่ที่เราสวยหรือหล่อแค่ไหน ไม่ได้อยู่ที่เราดูฉลาดแค่ไหน แต่อยู่ที่เราเป็นที่ปลอดภัย ให้ใครสักคนได้แค่ไหน คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ต่อให้ไม่พูดอะไรเลย ก็ยังมีคนอยากเดินเข้ามาหา เพราะความสบายใจ มันปล่อยพลังดึงดูด ได้มากกว่าคำพูดสวยหรูหลายเท่า เสน่ห์บางอย่าง ไม่ต้องใช้คำพูด แต่รู้สึกได้ตั้งแต่แรกเจอ เพราะมันไม่ใช่เสน่ห์ที่สร้างด้วยการซ้อม แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดจากตัวตนข้างใน คนที่มีเสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่คนที่พยายามพูดให้ดูดี แต่เป็นคนที่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด โดยไม่ทำร้ายใคร และไม่ฝืนตัวเอง เสน่ห์แบบนี้คือเสน่ห์ของความจริงใจ ที่ไม่ต้องใช้เทคนิคการพูด ไม่ต้องใช้ลูกเล่นสร้างภาพ แต่เป็นเสน่ห์ที่เกิดจากความตรงไปตรงมา และเคารพความรู้สึกของคนอื่น บางคนมีเสน่ห์เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรฟัง บางคนมีเสน่ห์เพราะเขาไม่เคยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่อง เขาให้พื้นที่คนอื่นได้แสดงตัวตน โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนลดคุณค่า คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่ได้ทำให้ใครประทับใจเพราะความเก่ง แต่ทำให้ใครอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกว่าเราก็มีค่าในแบบของเรา คนแบบนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือพัฒนาตัวเอง ไม่ได้อยู่ในคลิปสอนพูดให้คนรัก แต่คนแบบนี้คือคนที่เรานึกถึง เวลารู้สึกแย่ที่สุด เพราะเขาไม่พยายามเปลี่ยนเรา เขาไม่บังคับให้เราคิดเหมือนเขา และเขาไม่ทำให้เรารู้สึกผิดที่เป็นในแบบของเรา เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ จึงไม่ใช่เสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนชอบ แต่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนที่ได้รู้จัก รู้สึกว่าอยากกลับมาเจอ คนที่ไม่เคยแกล้งยิ้ม ไม่เคยสร้างภาพ และไม่เคยใช้คำพูดสวยหรู เพื่อปกปิดความจริงใจที่หายไป นี่คือเสน่ห์ที่ต่อให้ผ่านไปกี่ปีก็ยังจำได้ เพราะความจริงใจ ไม่เคยตกยุค และไม่เคยต้องใช้เทคนิคในการสร้าง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ บางทีไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราดูดีแค่ไหน แต่มันคือการที่เวลาอยู่กับเรา เขารู้สึกว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ไม่ต้องพยายามทำให้เราชอบ ไม่ต้องสร้างภาพให้ดูดี ไม่ต้องใส่หน้ากากเพื่อให้เข้ากันได้ แค่เป็นตัวเองแบบที่เป็น แล้วเราก็ยอมรับได้ทั้งหมด เสน่ห์แบบนี้มันลึก มันไม่ใช่การทำตัว friendly ไม่ใช่การยิ้มให้ทุกคน แต่มันคือการที่ใครได้อยู่ใกล้ เขารู้ว่าเราไม่ได้มองเขาแค่เปลือก ไม่ได้วัดคุณค่าจากแค่สิ่งที่เขามี ไม่ได้ตัดสินเขาแค่จากสิ่งที่เคยทำผิดพลาด แต่เรามองเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีทั้งด้านดีและด้านแย่ มีทั้งวันที่หัวเราะและวันที่ร้องไห้ เรามองเห็นเขาแบบที่เขาเป็น และเราก็ไม่ได้ถอยห่าง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ไม่ได้อยากควบคุมใคร ไม่ได้อยากเปลี่ยนใคร ไม่ได้อยากให้ใครต้องเป็นแบบที่ตัวเองอยากให้เป็น แต่เป็นคนที่ยอมรับได้ ว่าแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง มีความคิดของตัวเอง มีแผลในใจที่ต่างกัน และเราก็ไม่คิดจะเข้าไปตัดสิน เสน่ห์ของการเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดีพร้อม ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง ไม่ต้องช่วยแก้ทุกปัญหา แต่ต้องเป็นคนที่อยู่แล้วรู้สึกได้ว่า ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง ก็ยังมีที่ให้เราได้ยืนอยู่ตรงนั้น บางทีคนเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำดีๆเสมอไป ไม่ได้อยากได้คำปลอบใจสวยหรูทุกครั้ง บางทีเขาแค่ต้องการใครสักคน ที่ไม่หายไปในวันที่เขาไม่ได้ดูดีที่สุด และคนแบบนี้เอง ที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่มีเสน่ห์แบบลึกที่สุด เสน่ห์ที่ทำให้ใครก็อยากอยู่ใกล้ แม้ในวันที่เขาไม่เหลือใคร เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ได้อยู่ที่เราต้องมีคำพูดที่ดีที่สุด ไม่ได้อยู่ที่เราต้องเก่งที่สุดในห้อง แต่คือการที่เวลาเขาอยู่กับเรา เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องปกปิดอะไร เขาไม่ต้องพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบ เขาไม่ต้องระวังว่าคำพูดไหนจะทำให้เรารำคาญ และเขาไม่ต้องกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่สดใส เราจะตีตัวออกห่าง เสน่ห์ที่ลึกกว่าความสวยหล่อ คือเสน่ห์ของคนที่เป็นที่พักใจให้ใครได้จริง คนที่อยู่ใกล้แล้วไม่ดูถูก ไม่ตัดสินเร็วเกินไป ไม่เอาความคิดตัวเองไปยัดใส่หัวใคร และไม่ทำให้ใครต้องรู้สึกต่ำต้อย คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เข้าหาทุกคน ไม่ต้องเป็นสายเฮฮา ไม่ต้องเป็นจุดเด่นของกลุ่ม แค่เป็นคนที่เวลาฟังใครพูด ก็ฟังด้วยใจจริง ไม่ขัดกลางคัน ไม่แทรกด้วยการพูดเรื่องของตัวเอง และไม่ทำให้คนพูดรู้สึกว่า สิ่งที่เขากำลังเล่าไม่มีความหมาย เสน่ห์บางอย่างไม่ต้องอาศัยหน้าตา ไม่ต้องใช้เสื้อผ้าแบรนด์ดัง ไม่ต้องมีโปรไฟล์หรู แต่ต้องใช้ความเข้าใจคน และความจริงใจที่สัมผัสได้ บางคนไม่ได้พูดเก่ง แต่แววตาที่มองมาทำให้คนตรงหน้ารู้ว่า เขาสำคัญ บางคนไม่ได้ปลอบใจเก่ง แต่การอยู่ข้างๆแบบเงียบๆทำให้รู้ว่าเขาไม่ต้องผ่านเรื่องนี้ไปคนเดียว คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่ต้องพยายามทำให้ใครชอบ แต่คนที่ได้เจอ กลับรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ อยากเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใคร อยากถอดหน้ากากที่ใส่มาทั้งวัน แล้วเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน คนตรงหน้าก็ยอมรับได้ทั้งหมด เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ที่หาไม่ได้จากการแต่งเติม แต่มีอยู่ในตัวคนที่เข้าใจตัวเอง และเข้าใจโลกใบนี้มากพอ จะไม่ทำให้ใครรู้สึกว่า เขาต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้เราเห็น เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า การเป็นตัวเองคือเรื่องผิด เขาไม่ได้คาดหวังให้เราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เขาไม่ได้ตั้งมาตรฐานให้เราต้องดีทุกวัน และเขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าวันนี้เราอ่อนแอ เราจะถูกมองเป็นคนไม่มีค่า คนบางคนมีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัว เพราะเขาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกผิด แค่เพราะตัวเองคิดไม่เหมือนกัน เขาไม่เคยเอามุมมองของตัวเอง ไปเป็นกฎตัดสินใคร และไม่เคยดูถูกใคร เพียงเพราะเขาเดินในเส้นทางที่ต่างออกไป เสน่ห์แบบนี้แหละ คือเสน่ห์ที่ยิ่งรู้จักก็ยิ่งอยากอยู่ใกล้ คนบางคนมีเสน่ห์ เพราะเขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาคือคนที่ยอมรับว่า ตัวเองก็มีด้านที่ไม่ดีเหมือนกัน เขาไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกว่าต้องสมบูรณ์แบบ ถึงจะได้รับการยอมรับ และเขาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่า ความผิดพลาดเป็นเรื่องน่าอาย เสน่ห์ของคนที่เข้าใจโลก คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเปรียบเทียบ และไม่ต้องกลัวว่า เราจะกลายเป็นตัวตลกในสายตาเขา เสน่ห์แบบนี้สร้างไม่ได้ด้วยการวางแผน แต่มันเกิดจากการใช้ชีวิต และเรียนรู้ว่า ทุกคนมีแผลในใจ และทุกคนมีวันที่ไม่โอเค ถ้าเข้าใจจุดนี้ได้ เสน่ห์ของเราจะค่อยๆเปล่งออกมา โดยไม่ต้องพยายาม และคนที่ได้อยู่ใกล้ จะรู้สึกได้เอง ว่าเขาอยู่ตรงนี้ได้ โดยไม่ต้องพยายามเป็นใคร นอกจากตัวเขาเอง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เสน่ห์ของคนที่ทำให้ทุกคนรัก แต่เป็นเสน่ห์ของคนที่ไม่ต้องการให้ทุกคนรัก แค่เป็นตัวเอง และให้เกียรติทุกคนที่ได้พบกัน เสน่ห์แบบนี้ไม่ต้องใช้การเอาใจ ไม่ต้องทำให้ใครชอบเราทั้งหมด เพราะคนที่มีเสน่ห์ลึกจริง จะรู้ว่าคนบางคนจะชอบเรา และคนบางคนจะไม่ชอบเรา ซึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่ได้อยากเอาตัวเองไปเปลี่ยน เพื่อให้ใครทุกคนยอมรับ เสน่ห์ของการยืนได้ด้วยตัวเอง คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆอยากเข้าหา เพราะมันเต็มไปด้วยความมั่นใจจากข้างใน ไม่ใช่มั่นใจเพราะเสียงชื่นชมจากคนอื่น และไม่ใช่มั่นใจเพราะการทำให้ตัวเองดูสมบูรณ์แบบ แต่คือมั่นใจเพราะรู้จักตัวเองดีพอ ที่จะไม่ทำร้ายใคร และไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเรา เสน่ห์แบบนี้ไม่ต้องใช้เทคนิคการพูด ไม่ต้องใช้การวางท่าให้ดูน่าเกรงขาม แต่เป็นเสน่ห์ที่ออกมาจากพลังในใจ พลังของการยอมรับตัวเอง และยอมรับคนอื่นได้อย่างที่เขาเป็น คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ เวลาอยู่ด้วย จะรู้สึกว่าโลกไม่ได้น่ากลัว เพราะเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกยอมรับ เสน่ห์ที่ลึกที่สุด คือเสน่ห์ของคนที่ไม่พยายามเป็นใคร และไม่พยายามให้ใครเป็นเหมือนกัน เขาให้พื้นที่กับทุกคน ให้ทุกคนเป็นตัวเอง โดยไม่คิดจะแก้ไขใคร หรือกดดันให้ใครต้องเป็นในแบบที่ตัวเองอยากเห็น เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่แค่เสน่ห์ของคนที่ดูดี แต่เป็นเสน่ห์ของคนที่อยู่ใกล้แล้ว รู้สึกได้ว่าเราเป็นเราได้เต็มที่ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการเปรียบเทียบ และไม่มีการลดทอนคุณค่าของกันและกัน เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่า ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองคือเรื่องผิด เขาไม่ได้ชอบแค่ด้านที่ดีของเรา แต่เขายอมรับด้านที่เราไม่ชอบโชว์ได้ด้วย คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่ต้องพูดคำหวานให้ใครหลงรัก ไม่ต้องสร้างภาพให้ดูดีจนเกินจริง แค่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมากพอ ให้ใครสักคนได้ถอดหน้ากากลง และพูดในสิ่งที่ไม่เคยบอกใคร คนแบบนี้ไม่ต้องพยายามให้ใครไว้ใจ แต่ทุกคนจะไว้ใจเอง เพราะรู้ว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องของเรา ไปเป็นหัวข้อเมาส์กับใคร คนบางคนมีเสน่ห์เพราะเขาอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็สบายใจ เขาไม่รีบสรุปว่าใครดีหรือไม่ดี เขาไม่ด่วนตัดสินแค่จากเรื่องเล่าชั่วคราว และเขาไม่เคยคิดว่า ความผิดพลาดครั้งเดียว จะกลายเป็นคำจำกัดความของใครทั้งชีวิต เสน่ห์แบบนี้ คือเสน่ห์ของคนที่เข้าใจมนุษย์จริง ๆ รู้ว่าทุกคนมีวันที่ดีและวันที่พัง รู้ว่าทุกคนเคยพลาด และรู้ว่าทุกคนมีด้านที่ตัวเองไม่อยากให้ใครเห็น คนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ จะไม่ทำให้ใครต้องรู้สึกอาย เวลาที่เขาอ่อนแอ และจะไม่ทำให้ใครรู้สึกผิด แค่เพราะเขาไม่ได้เก่งเหมือนใคร เสน่ห์ของคนที่มีหัวใจใหญ่พอ จะเป็นเสน่ห์ที่ใครได้เจอ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะความสบายใจ คือของขวัญล้ำค่า ที่หาไม่ได้ง่ายๆในยุคนี้ เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่เกี่ยวกับการพูดเก่งหรือมีความมั่นใจล้นตัว แต่คือการที่เวลาเขาอยู่กับคุณ เขารู้สึกว่าความเป็นตัวเองของเขามีคุณค่า ไม่ใช่เพราะคุณชมเขาเก่ง แต่เพราะคุณฟังเขาจริง คุณไม่ได้ฟังเพื่อตอบกลับ ไม่ได้ฟังเพื่อหาข้อสรุป แต่ฟังเพราะอยากเข้าใจเขาจริงๆ และความรู้สึกแบบนี้เอง ที่ใครได้สัมผัส ก็ไม่อยากปล่อยไปง่ายๆ คนบางคนไม่ได้มีเสน่ห์เพราะการแต่งตัว ไม่ได้มีเสน่ห์เพราะการพูดคำหวาน แต่มีเสน่ห์เพราะความเป็นธรรมชาติ อยู่ด้วยแล้วไม่รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสนามสอบ ไม่ต้องกลัวพูดผิด ไม่ต้องกังวลว่าจะแสดงมุมไหนออกไป เพราะเขาไม่ได้อยากเห็นแต่ด้านที่ดีที่สุดของเรา เขาอยากเห็นทุกด้าน และก็ยอมรับได้ทั้งหมด เสน่ห์แบบนี้ลึกและจริง คนที่เจอจะจำได้ คนที่ได้รู้จักจะไม่ลืม และคนที่เคยได้อยู่ใกล้ จะรู้ว่าความสบายใจคือของขวัญล้ำค่า ที่ไม่ได้หาเจอจากทุกคน เสน่ห์บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียง ไม่จำเป็นต้องโพสต์ภาพ แต่คือพลังที่ปล่อยออกมา จากความจริงใจที่อยู่ในตัว บางทีแค่สบตา ก็รู้แล้วว่า เราไม่ต้องแกล้งเป็นใคร แค่เป็นตัวเองแบบนี้ ก็เพียงพอ นี่คือเสน่ห์ที่แท้จริง ที่ไม่ว่าใครก็อยากอยู่ใกล้ เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า การเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย เขาไม่ได้คาดหวังให้เราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ได้กดดันให้เราต้องคิดบวกทุกนาที และไม่ได้ทำให้เรารู้สึกผิด เพียงเพราะวันนี้เราไม่พร้อมจะยิ้ม เสน่ห์แบบนี้ลึกกว่าหน้าตา ลึกกว่าคำพูดดีๆ และลึกกว่าทักษะการเข้าสังคม เพราะมันคือเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกัน คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ ไม่พยายามทำให้ตัวเองดูดีกว่าคนอื่น เขาไม่ใช้ความสำเร็จมาเป็นกำแพงกั้นใคร เขาไม่ใช้ความเก่งมาทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย และเขาไม่เคยใช้คำพูดดีๆ เพื่อปกปิดความไม่จริงใจ เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่จริงใจ แม้ในวันที่ตัวเองไม่ได้ดูดี คนที่กล้าบอกว่าเหนื่อย กล้าบอกว่าไม่ไหว และกล้าขอโทษเมื่อรู้ตัวว่าทำผิด คนแบบนี้ไม่ได้ดู perfect แต่ดูเป็นมนุษย์ที่น่าเข้าใกล้ เพราะเขาทำให้เราเห็นว่า ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกวัน และไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตลอดเวลา การได้อยู่ใกล้คนที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ คือการได้พักใจแบบไม่ต้องระวังตัว ไม่ต้องกลัวว่าถ้าพูดผิดจะโดนตัดสิน ไม่ต้องกลัวว่าถ้าแสดงจุดอ่อนจะโดนดูถูก และไม่ต้องพยายามทำตัวให้ดูดี เพื่อให้เขารัก เสน่ห์แบบนี้เอง ที่ทำให้ใครได้เจอ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะความจริงใจ คือพลังดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เสน่ห์ของคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่เป็นเสน่ห์ของคนที่ยอมรับว่า ตัวเองก็ไม่สมบูรณ์ และไม่เคยคาดหวังให้ใครต้อง perfect เขาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่า ถ้าไม่เก่งก็ไม่มีค่า หรือถ้าไม่ดีพร้อมก็ไม่น่าคบหา คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ จะมีพลังบางอย่างที่ใครๆอยากเข้าหา เพราะอยู่ใกล้แล้วหายใจได้เต็มปอด ไม่ต้องแข่งกันโชว์ข้อดี ไม่ต้องรีบซ่อนข้อเสีย และไม่ต้องคอยสร้างภาพให้ตัวเองดูดีที่สุด คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ เขารู้ว่าคุณค่าในตัวคน ไม่ได้วัดจากจำนวนความสำเร็จ ไม่ได้วัดจากหน้าตาหรือโปรไฟล์ แต่คือการที่แต่ละคนกล้ายืนในแบบที่ตัวเองเป็น แม้ในวันที่ยังมีจุดอ่อน แม้ในวันที่ยังมีรอยแผล เขาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกผิดที่ยังไม่พร้อม และไม่เคยเร่งให้ใครต้องรีบเก่ง เขาแค่ยืนข้างๆ แบบไม่ตัดสิน แบบไม่เร่งรัด แบบไม่เปรียบเทียบ และแบบไม่ลดค่าความเป็นคน เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่เห็นค่าความเป็นมนุษย์ของกันและกัน โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข เขาไม่เคยยกใครขึ้นไปบนหิ้ง และไม่เคยเหยียบใครให้จมดิน คนแบบนี้ไม่ต้องพูดคำหวาน ไม่ต้องยิ้มตลอดเวลา แต่กลับมีเสน่ห์ เพราะเขาเป็นของจริง ไม่มีการเล่นบทบาทสมมติ และไม่มีการสร้างภาพหลอกตัวเองหรือหลอกใคร เสน่ห์ของความเป็นธรรมชาติ คือเสน่ห์ที่ใครก็โหยหา ในโลกที่เต็มไปด้วยการสร้างภาพ ใครที่กล้าเป็นตัวเอง และกล้ายอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนที่ใช่ โดยไม่ต้องพยายามแม้แต่นิดเดียว เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คือเสน่ห์ของคนที่ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเก่งขึ้นเพื่อให้เขารัก เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขายอมรับ หรือเราต้องเป็นแบบที่เขาชอบถึงจะมีค่า เขาไม่เคยตั้งเงื่อนไขให้ความสัมพันธ์ ไม่เคยเอามาตรฐานของตัวเองมาเป็นกรอบบังคับใคร และไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว จะลบทุกสิ่งที่เราเป็น คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ เขาเข้าใจว่า ทุกคนล้วนเคยพลาด ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน และทุกคนมีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรู้ แต่แทนที่จะใช้จุดอ่อนของใครมาเป็นเรื่องเอาชนะ เขากลับใช้มันเป็นจุดเชื่อม ให้เราได้รู้ว่า เราไม่ได้แตกต่าง และเราไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวเอง คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ จะไม่ทำให้ใครรู้สึกผิด ที่ตัวเองยังไม่สมบูรณ์ ไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า เพียงเพราะยังหาทางของตัวเองไม่เจอ และไม่เคยใช้ความสำเร็จของตัวเอง มาทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย เสน่ห์แบบนี้ คือเสน่ห์ของคนที่เข้าใจโลกจริง ๆ เขาไม่แบ่งคนเป็นพวกประสบความสำเร็จหรือพวกผิดพลาด เขาเห็นทุกคนเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีเรื่องราวของตัวเอง มนุษย์ที่มีจุดแข็งและจุดอ่อนปะปนกัน และมนุษย์ที่ไม่ควรถูกตัดสิน เพียงเพราะบางช่วงของชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เสน่ห์แบบนี้เอง คือเสน่ห์ที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเวลาอยู่ด้วย เราไม่รู้สึกว่าต้องใส่หน้ากาก ไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่รู้สึกว่าต้องทำคะแนน แค่เป็นเราแบบที่เป็น แล้วเขาก็ยอมรับ เสน่ห์แบบนี้ไม่ได้ดึงดูดทุกคน แต่ดึงดูดคนที่เหมาะสม และทำให้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มีรากฐานจากความจริงใจ ไม่ใช่ภาพลวงตา